ตัวใหญ่ ตัวดีนะ
สายลุยครับสายลุย มาอีกแล้วครับ Hunter เอส ซี มีตัวไม่รอดครับ เอส ซี สีเขียวส้ม ฝากผลงานด้วยครับมีหมายดีๆตีใส่มีตัวกัดแน่นอนครับ คันที่ใช้ก็จะเป็นคันโคนอสจากค่าย Hunter สาย พี สอง โคนอสพัท ฝากติดตามผลงานด้วยกันนะครับ Hunter เอส ซี